โอเคครับ ก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อ่า คลิปนี้ครับผมก็จะกดมาเป็น Maloch ครับ เอาไปยืนเป็น offlane แล้วกันครับ เพราะว่าอ่ามีเพื่อนครับ ขอเล่น support ครับ ผมเลยหยิบ Maloch ครับ ขึ้นมาเล่น offlane แทนครับ ก็ช่วยตูเลนฟาร์มกันไปก่อนครับ ลองปาดไปทีนึงครับ ยังไงครับ creep ฟ้าครับ แต่ด้านบนครับผมน่าจะเจอกับลิกเตอร์ครับ ตัวและทีมของผมครับ ก็จะมีผมที่เป็น Maloch ครับ มีตูเลนครับที่เป็นตัวฟาร์มครับ มีมาแกงก้าครับ มีอลิสครับ แล้วก็เป็นไวโอครับ แล้วเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งนะครับ ว่าจะมีตัวอะไรบ้างครับ แล้วยังไงครับโหล่างเหมือนจะมีประเด็นครับ แล้วอาดูอินครับโอ้โหเคาะมาครับ เลือดทับเหลือครึ่งหลอดนะครับ นะผมครับน่าจะลงไปเคลียร์ creep กลางครับ แล้วลิกเตอร์ก็มาช่วยด้วยครับ ปาดไปทีครับ แต่ไม่โดนใครเลยครับ แล้วมีอาดูอินครับซ้อนขึ้นมาครับ แล้วยังไงครับมาเกงก้าครับแล้วผมปาดพุ่มไปครับ แต่ก็ไม่เจอใครครับ เช็คไปก่อนครับ โอ้โห แล้วยังไงครับมาเกงก้าครับจะรอดไหมครับ จังหวะนี้ครับ วิ่งไปครับวิ่งไปพยายามจะคิวครับ แล้วปาดไปอีกหนึ่งทีครับ โอ้โห แล้วอาดูอินครับถึกมากครับโอ้โหตีแทบไม่เข้าเลยครับ แล้วลิกเตอร์ครับ เข้ามาช้อนแกงผมครับ ยังไงดีครับ อ่าก็ยังไม่มีใครตายครับ แล้วตูเลนครับพยายามจะขึ้นมาครับ ยังไงครับ แล้วไหวไหมครับตูเลนครับ แล้วเป็นตูเลนครับที่เก็บอาดูอินไปได้ครับ first blood เป็นทางของเราครับอืมสวยครับ อ่าก็ก็เคลียร์ creep กันไปก่อนนะครับ แล้วจังหวะนี้ครับลิกเตอร์ครับ เจอกับมาแกงก้าครับ แล้วยังไงต่อครับ แต่ตูเลนครับสั่งบอกรวมกลุ่มได้แล้วเพื่อน แล้วยังไงครับมาแกงก้าครับ จะไหวไหมครับ แล้ว แล้วตายคู่ครับ แล้วปาดไปทีนึง โอ้โห แล้วเรียบร้อยครับ ผมก็เกือบตายครับโอ้โหมัวแต่ผ้าครับ เดินเข้าป้อมเฉยเลยครับ แล้วล่างเหมือนจะมีประเด็นต่อครับ อือหือ ยังไงครับ ล่างยังไงครับโอ้แต่ก็ไม่มีอะไรครับ อ่าตูเลนก็ขึ้นมาครับกะว่าจะมาฟาร์มต่อครับ แต่มาเกงก้าก็อยู่กลางครับเคลียร์ creep กันไปก่อนครับ แล้วยังไงครับดีลักเดินมาครับ อ่า จะออกมาไหมครับไม่น่าจะออกครับ ก็ดักพุ่มไปก่อนครับเผื่อมีตัวอะไรวิ่งเข้ามาครับผมจะได้เช็คได้ถูกครับ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแล้วปาดไปหนึ่งทีครับโอ้โหเลือดแทบไม่ลดเลยครับ แล้วยังไงครับมาแกงก้าจังหวะนี้จะรอดไหมครับโอ้โหแล้ว มาแกงก้าโดนลุมสามครับ ยังไงดีครับ ไม่รอดครับโอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับมาเกงก้าครับลงไปนอนยิ้มครับ โอ้โห ช็อตนี้ช่วยอะไรไม่ได้เลยครับแล้ว เป็นลิกเตอร์ครับแรงเหลือเกินครับ โอ้โห เคลียร์ creep กันไปก่อนครับแล้วยังไงดีครับพยายามปาดไปแล้วต้องกระโดดหลบครับ ไม่ไหวครับโหโลกนี่ยิงแรงครับ ยิ่งท้ายเกม late game นี่โอ้โหโลกนี่อย่างได้เปรียบครับ ยิงเอายิงเอาเลยครับแล้วไวโอพยายามกิ้งครับแล้วยิงดีลักไปงี้แล้วดิลักฉีดเข้าไปครับแล้วเป็นตูเลนที่เก็บดิลักไปได้ครับแล้วอาดูอินวิ่งเข้าป้อมมา หมายความว่ายังไงครับแล้วเป็นไวโอครับโอ้โหที่เก็บ อาดูอินไปได้ครับ double kill ครับ ไม่แน่ใจว่าทางอาดูอินค้างหรืออะไรครับอยู่ดีวิ่งเข้าป้อมเฉยเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ โอ้โหแล้วจะออกอะไรดีครับ อ่าออกเป็นเกาะออกเป็นเกาะกัน slow ดีกว่าครับ ของชิ้นสองครับ แล้วยังไงครับตูเลน มาเกงก้าครับอยู่กลางครับ ผมก็หน้าที่อย่างเดียวครับ offlane ครับเคลียร์ creep ครับ เคลียร์ creep กันยาวๆครับแล้วด้านล่างครับ ไวโอกับอลิสครับพยายามจะดันป้อมล่างครับ โอ้จะได้ไหมครับแล้วมาเกงก้าครับบอกมามาเพื่อนมามาดักหน่อยแล้ว แล้วยังไงครับไม่มีประเด็นอะไรครับแล้วโอ้โหเช็คปาดไปหนึ่งทีครับโอ้โหเราไม่เข้าครับ โอ้โหแล้วพยายามจะวิ่งหนีเข้าป้อมครับแต่ก็รอดไปได้ครับอืม เสียดายครับแล้วพุ่มหน้ามีอาดูอินครับแล้วยังไงครับดิวลักเปิดมาแล้วปาดไปหนึ่งทีครับรอดไหมครับ ปาดไม่โดนครับไม่ได้ปาดด้วยครับ ถ้าปาดช็อตเมื่อกี้ครับไม่น่ารอดนะครับแล้วฉับไปหนึ่งทีครับแล้วก็โดด ไม่รอช้าแล้วครับ โบ๊ะแล้วก็ฉับไปหนึ่งทีครับ ลิกเตอร์ก็ลิกเตอร์ครับจังหวะนี้ครับ ลงไปนอนยิ้มเลยครับแล้วป้อมล่างครับเป็นทางของเราครับ ไวโอครับเก็บป้อมล่างไปได้ครับ รูปทรงเกมมาดีครับต้นเกมครับ ยังไงครับแล้วคีปเดินเข้าป้อมแล้วหวดไปครับแล้วเทลครับพยายามจะ ตีคีปครับสลับเลนกันไปก่อนครับแล้ว มาเกงก้าครับก็น่าจะตีมังกรเล็กครับ ผมก็น่าจะดักแล้วยังไงครับโอ้โหแล้ว รอดไหมครับช็อตนี้ไม่รอดนะครับโอ้โหโลครับ โดนไปหนึ่งทีครับหายครับแล้วปาดไปอีกหนึ่งทีครับแล้ว ยังไงครับ ตีครับแล้ว ไม่รอดครับแล้วโอ้โห เทลครับชับกระโดดเข้าไปครับแล้วปาดไปอีกหนึ่งทีหายครับ แล้วอาดูอินครับ พยายามจะเข้ามาแล้วผมจะรอดไหมครับช็อตนี้ผมจะรอดไหมครับแล้วเพื่อนเข้ามาช่วยครับ โอ้แล้วอาดูอินหนึ่งครับต้องถอยครับบอกไม่ได้ครับ เดินมาตายฟรีครับโอ้โหแล้ว ผมก็พยายามจะเคลียร์ล่างต่อครับแล้วตูเลนครับ เป็นตูเลนครับที่พยายามจะเข้าไปเอาอาดูอินครับแต่ก็ไม่มีประเด็นอะไรเกิดขึ้นครับ แต่กลางก็ยัง ยังมีอ่าน่าจะมีบวกกันอยู่ครับ หรือยังไงครับ ต้องต้องรีบวิ่งขึ้นไปครับ ยังไงดีครับโอ้โหต้องออกของก่อนครับออกไม่ถูกแล้วครับตอนนี้จะออกอะไรดีครับ แล้วยังไงครับตรงกลางครับมองไม่เห็นครับ อ่าสองผมจะออกเป็นดาบแดงไปเลยแล้วกันครับ แล้วเทลโอ้โห ผมจะรอดไหมครับนิดเดียวครับนิดเดียวครับนิดเดียวจริงๆครับกระโดดหนีไปก่อนครับ โอ้โหแล้วถ้า ดีลักยิงลำแสงมานี่ผมไม่รอดแน่นอนครับ ยังไงดีครับ กลับบ้านก่อนครับ แล้วป้อมบนก็แตกไปแล้วครับป้อมกลางก็แตกครับโอ้โห รูปเกมครับมาสวยมากครับฝั่งผม ฟาร์มกันไปก่อนครับ หาเงินกันไปก่อนครับช่วงนี้ครับ แล้วเขาก็ออกกลางกันอยู่สามตัวครับ ยังไงครับไวโอบอก เคลียร์ creep ไปก่อนไวโอบอกไม่รีบไม่รีบ รอเพื่อนได้ครับ โอ้แล้วอลิสก็อยู่ล่างครับอลิสก็พยายามเคลียร์ creep ครับ แต่ผมไม่สนใจแล้วครับช็อตนี้ครับพยายามจะดันกลางครับแต่ด้านบนก็มีสามครับ โอ้ด้านบนก็น่าจะได้ป้อมอยู่ครับน่าจะแลกกันไปครับ แล้วยังไงครับโอ้โหด้านบนจะมีใครขึ้นไปเช็คไหมครับ อ่าแล้วมาเกงก้ากับไวโอครับเดินสูงครับ ต้องมีคนกลับบ้านแล้วเป็นตูเลนครับที่น่าจะกลับไปกันป้อมครับ โหแล้วป้อมล่างครับ ไม่น่ารอดนะครับ ตีเอาตีเอาครับแล้วยังไงครับป้อมจะแตกแตกเป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ตรงกลางครับไวโอพยายามจะยิงลิกเตอร์ครับ แล้วยังไงครับตูเลนครับโอ้โหเก็บดีลักไปได้ครับ จะรอดไหมครับโอ้โหอยู่อยู่กันถึงสามครับ ยังไงครับมาเกนก้าวิ่งไปซ้อนแล้วเป็น ตูเลนครับ double kill ของอาดูอินไปได้ครับ คนคนนี้ครับฉุดเขาไม่อยู่จริงๆครับ ตีแรงครับลงไปนอนยิ้มกันทั้งคู่เลยครับ แล้วยังไงดีครับ จะขึ้นป้อมได้ไหมครับ โอ้โห แล้ว Shockwave ไปแบบนี้ครับ แล้วปาดไปอีกหนึ่งทีครับ โอ้โห เลือดแทบครึ่งหลอดนะครับ หายครับผม แล้วเป็นอลิสครับที่เก็บโลกไปได้ครับ แล้วเอา แล้วลิกเตอร์ก็พยายามจะเข้ามาครับตัวเดียวครับ ก็เป็นดูตูเลนครับที่เก็บลิกเตอร์ไปได้ครับ Legendary ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ ตีฟรีสปอร์ตไปเลยครับเกมนี้ครับ ยังไงครับ แล้วมาเกงก้าเขาพยายามจะเคลียร์ creep ด้านบนครับ ผมก็ต้องลงมาเคลียร์ล่างก่อนครับ เพื่อที่จะเอาป้อมล่างครับ โหช็อตนี้แล้วกลางครับ เหมือนเพื่อนจะออกันอยู่ครับ แล้วยังไงครับ แล้วตูเลนครับ ไม่กลับบ้านครับ ตูเลนแบบ มาดิใจเปล่า ตูเลนบอกใจเปล่า ใจก็เข้ามาเลย แล้วยังไงครับ แล้วเทลครับ วิ่งเข้ามาแล้วดูดไปแล้วปาดไปหนึ่งทีครับ โอ้โห แล้วยังไงครับ โอ้โหลก ถอยเถอะเพื่อน ถอยไหมครับ โอ้โห ต้องถอยครับ แล้วเป็นตูเลนครับ Legendary เก็บ อา Tel'annas ไปครับ ฉุดเขาไม่อยู่จริงๆครับ แล้วลิกเตอร์ครับ เข้ามาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าครับ ไม่ได้กลัวจะโดนเช็คพุ่มอะไรครับ แล้ว ช็อกไปทีหนึ่งครับ แล้วเป็นไวโอครับ ที่เก็บลิกเตอร์ไปได้ครับ แล้วยังไงครับ โลครับ ยังไงครับ แล้วผมพยายามจะอ้อมหลัง แล้ว ปาดครับ ดิวลักไปครับ แต่ไม่ตายครับ โดนปาดอีกสักทีสองทีนิดดิ้นแน่นอนครับ แล้วยังไงครับ อาดูอินเข้ามาแบบนี้ครับ จะมีประเด็นอะไรไหมครับ โอ้โห ถึกกันเหลือเกินครับ เหมือนตีกระดูกอะครับ กระดูกตีกระดูกอะครับ แล้วป้อมกลางแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห น่าจะจบไม่ยากครับเกมนี้ แล้วลิกเตอร์ปาดลิกเตอร์ไปหนึ่งทีครับ แล้วก็ช็อกไปหาโลครับ แล้วยังไงครับ ยืนเฉยอย่างนี้ โอ้โห แล้วก็พยายามจะตีครับ ตีเข้าไปครับ แล้ว มาเกงก้าครับ โอ้โห เอาแน่ครับ แล้วปาดไปอีกหนึ่งทีครับ แล้วยังไงครับ อาดูอินครับ จะรอดไหมครับ จะลงไปนอนยิ้มไหมครับ ลงไปนอนยิ้มครับ โดยมาเกงก้าครับ โอ้โห แล้ว ยังไงครับ เก็บสองสยองขวัญไหมครับ เรียบร้อยครับ ไวโอครับ ไม่น่ายากแล้วครับ เกมนี้ครับ อ่า ป้อมบนก็แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วคีปเข้าครับ แล้วยังไงต่อครับ แล้ว Shockwave ไปทีแล้วปาดหายครับ ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โห ยังไงครับ สกอร์ครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่กด ดูกดเข้ามาดูครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ